สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกคโนวันนี้ค่อยยูที่เมืองปากซันเนาะมคยยูทงังเสียงรถยัดดังอันหนึงตอนนี้ยูทังหน้าของตลาดเมืองปากซันตอนนี้เรากำลังย่างเข้าไปทางคิวเนาะเดี๋ยวสุดท้ายเลยตลาดปากซันมันมีอย่างนี้เป็นต้นซ้อนกาฟอดเม็ดมาจากกิฟุนไหลายแหง ทางหน้าที่ด้านเพนีแมนคิวค้วรถคิ้วรถมากปักษันแข่งบริการไสตัวนี้เมนเป็นโซนขายมาหมักไม้เนาะเอาข้าวมาสิงเองที่จะเห็นก็คือโซนขายมาหมักไม้มีขายสลีโอ้สอออลออีาัมลังกระแซบแล้วก็ยังมีน้ำตาลก้อนถือว่าหาซื้อได้งาาเด้อน้ำตาลก้อน เป็นคนสำคัญไปเลยเวลาเข้ามาแตละแม่ค้าห้องหาแ้่แซงสตอรอเบอรี่น่ากินมากิีทางนี้เป็นโซนไข่ของหวานทางนี้ก็มีแต่มากไหมหลากหลายชนิดมาเลาะ เบื้งเราซื้อกันได้เนอะนองของมันจะแสกหลายครงนี้เป็นโซนขายพักเอามาเบิ้งว่ามันมีอย่างงเต็มตาซื้อมีหลกจากพักก็มีเครื่องพิ้งเครื่องถุง ที่ว่าเฮาใส่เป็นประจำอยู่ในเฮือนยังเป็นตลาดใหม่ตลาดใหม่ มาคอสตอรี่แล้วฮานีเดี๋ยวขอมาเบิ่งทางโซนขายเสื้อผ้านะก็จะมีผ้าใหม่หลายสนิ <c oughs> ดเห็นกันไหมใครอยากได้นี่จะตรงมา นอกจากผ้าไหมเนี่ก็ยังมีเสื้อผ้าแฟ,ฟชั่นสีไปรุ่นมักไซถือว่ามีแต่สวงามเป็นเสื้อผ้ารุ่นใหม่มาตลอดนะแต่ว่าตอนนี้เห็อยากไปหาแล้วเปลี่ยนเงินใบน้อยบุรย,ยุสัยมีบทเปียนก์ Tại học có đây xí cho mình mà Anh, à, hay là không? Bộ mình rồi Ờ <laughs> <laughs> đây lại đều tôi mà anh kiếm đây tự nhiên bảy Nói chuyện ไปน้อยไปดิเจมีเงินน้อยให้แหลกมบมกมีอยู่้านขายเครื่องบุญคิดว่าร้านขายเครื่องบุญนะซิมเงินให้เลขกเดี๋ยวห้องลองไปถามหนึ่งหานคำพอาะม่เป็นบัญชียวนธนาคารกับบุกเปิด เลยหันนลกเปลี่ยนกระทัปิดไปแล้วแต่ตั้งแต่อันสวงแจ้งว่านเลยเปิดแหลเป็นเงินในตามใจขอกเจ้ากระิดรรมแลกเปลี่ยนจนมื้อแล้วก็เอากระเป๋าไดไ้เป็นเงินทางไหเลยนอกจากอยากแตกเอาเงินน้อยก็พม,มีหอนบอแตกอันนี้อยากได้เงินน้อยห้าแสนกี่ไปฮิตบุญซึ่งว่าอีกบ่พอลทางนึมือจะไปฮิตอันตุนจะเอาเงินไปแขวนต้น อยู่บุญบรนทากเหืตอตัวนี้เฮากไกยังออกมานอกแล้วเพราะว่าไปหารายหานกรบโบมีอย่าออยย่่าาลืมเนาะสำคัญอีกจุดหนึ่งอยู่นาตลาดมิคิลต์ปักสันยังมีหันขายลาบขายอาหารตามสัง่งที่ว่าหันดิ้ต,ตัวน,นี้อไาปามาตั้วเรเวนะครับบริการหออนอ่อยไว้เนาะ ตอนนี้คือสิส่งน้ำไปหาเลาะอย่างเย็นๆยางไผ่ยางมากายวัดไปทางไฟแดงก,ก็จะมีอันเป็นฐานบิรเกอรี่แต่ว่าสำหรับกาฟแฟมีอาหารอาหารสร้างจะมีพกาแฟเบิรเกอรี่หลากหลายเดี๋ยวเราลองเข้าไปเลย